Solta o som.
โอเคก็ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนน้องๆชาว Garena Freefire ทุกๆคนด้วยนะ ครับผม
Chegou a hora,
วันนี้ก็ อยู่ผมตาต้อ04
solta o som.
Channel เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้พี่ก็จะมาทำการไต่แรงนะครับผมเกี่ยวกับการไต่แรงนอก หมอกนะครับผมที่
Chegou a hora,
น้องๆขอมานะครับผม
solta o som.
ก็การไต่แรงนอกหมอกใน patch นี้ก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับผม
Tá sentindo a energia?
แต่เมื่อน้องๆขอมานะครับพี่ก็จะจัดให้นะครับผม skill อันดับแรกนะครับพี่ก็จะไม่เอาโคโน่มานะครับพี่ก็จะใช้ DJ นะครับผมเพื่อเป็นการ อัพเลือดฮิวเลือดนะครับผมเวลาเราอยู่นอกหมอกแล้วก็อันที่2ก็จะเป็นปฏิภาณเหล็กกล้านะครับผมเป็นฟอร์ดแล้วก็
Tá sentindo a energia?
อันที่3ก็จะเป็นกิน ยาไวอันที่4ก็จะเป็น
Chegou a hora, solta o som.
วิ่งไวนะครับผมโอเค
Chegou a hora, solta o som.
ในส่วนของ การที่พี่ไม่เอาโคโน่มานะครับเพราะพี่ใช้ DJ นะครับเพราะว่า ถึงเราก็จะเล่นนอกหมอกถึงเวลาเราก็จะขับรถเข้าวงเลยนะครับผม โอเค ตอนนี้พี่ก็โดดมานะครับ ก็มีคนลงกับพี่นะครับแถวแถวปลายสะพานหัวสะพานนะครับผมพี่ก็เห็นเขาแล้วครับพี่ก็กด DJ ไปเลยครับเพราะว่าตอนนี้เขาน่าจะยังวิ่งอยู่ครับเขาน่าจะไปหอดูดาวเหมือนกับพี่นะครับผมยังไม่มีปืนนะ นั่นไงวิ่งอยู่ข้างหน้าพี่นะครับ ตอนนี้เขายังไม่มีปืนครับพี่ก็ยิงเปิดไปเลยครับโอ้โห จังหวะนี้ก็ เก็บได้1คิวครับก็เป็นคิวฟรีไปนะครับผม การเล่นนอกหมอกแน่นอนอยู่แล้วครับเราก็จะต้องโดดไปที่ไกลๆสุดเมืองเลยนะครับผม โอเค ก็มีลูกซองควงด้วยนะก็ ดีที่เขาไม่เก็บมาแล้วสวนเรานะ ถ้าสวนมาพี่อาจจะร่วงก็ได้ครับพี่ไม่มีเกาะเลยนะครับเมื่อกี้ โอเค ก็ตามสเต็ปเลยนะครับผม อันดับแรกก็ฟาร์มหาเกาะหาปืนนะครับผม หา ice wall สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเล่นนอกหมอกนะครับผมก็จะเป็นยานะครับผมสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับผม ก็เก็บยานะครับผม แล้วก็เก็บ กล่องสูบนะครับผมที่มันสูบยาได้นะครับผม ก็เป็นกล่องที่เรากดใช้แล้ว EP สีส้มกับเลือดมันจะเด้งขึ้นนะครับก็เป็นอันนั้นแหละนะครับผมพี่เรียกไม่ถูกนะครับผมโอเค ก็ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็พยายามฟาร์มให้ของฟูๆเลยนะครับผม ยาต้องมีติดตัวอย่างน้อยก็ต้อง10กล่องนะครับผมถ้าน้องๆจะเล่นหมอกนะครับผม ตอนนี้พี่ก็จะมาเล่นหมอก2เลยนะหมอก2หมอก3ให้น้องๆดูเลยครับผม หมอก2นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวนี้พี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นนอกหมอกสักเท่าไหร่นะครับ ตอนพี่เริ่มเล่นใหม่ๆเมื่อก่อนก็เล่นบ่อยนะครับผม อยู่หลังเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ เจอคนก็กลัวนะครับผมก็ไม่สู้เลยนะครับผมเมื่อก่อนตอนพี่เริ่มเล่นใหม่ๆนะ แอบอยู่หลังเขาอะไรอย่างเงี้ย คนเขาก็ยังตามมายิงอยู่ ก็สู้ใครไม่ได้เลยนะครับเมื่อก่อนอะ คิดไปคิดมาก็ขำตัวเองเหมือนกันนะครับเมื่อก่อนอะ โอเคก็หาฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคสวยยานะครับผม สำคัญอีกอย่างก็คือ ice wall นะครับกระสุน น้องๆก็ไม่ต้องเก็บไปเยอะนะครับผม เพราะเราเน้นเล่นนอกหมอกครับผม สำคัญอีกอย่างก็เหรียญนะครับผม มีเหรียญก็มีทุกอย่างครับอยู่ในตู้ครับผม <laughs> โอเคต่อไปพี่ก็จะโดดไปสุสานเลยนะครับผม แล้วก็จะย้ายไปเมืองถัดไปต่อนะครับผม โอเคก็ฟาร์มนะครับ หลักการฟาร์ม เล่นนอกหมอกนะครับผมอันดับแรกน้องๆก็ต้องเป็นคนใจเย็นนะครับผมไม่ห่วงคิวนะครับผม ก็ปล่อยให้เขายิงกันไปนะครับผมเราก็ฟาร์มชิวๆนะครับผม ข้อดีของการเล่นนอกหมอกก็คือของเราก็จะฟูมากเลยนะครับผมและก็ฝึกให้เราเป็นคนใจเย็นนะครับผม โอเค ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคสำคัญอีกอย่างนึงครับน้องๆก็มองหารถไว้นะครับผม เวลาน้องๆฟาร์มนะครับก็มองหารถที่อยู่ใกล้ๆเมืองที่เราฟาร์มด้วยนะครับ ก็ขับไว้ตรงที่เราจะขับออกจากเมืองนะครับผม ก็รถก็เป็นอะไร ก็เป็นพาหนะที่ทำให้เราเข้าวงได้ไวมากเลยนะครับผมแล้วก็ปลอดภัยศัตรูยิงยากด้วยนะครับผมโอเค เมื่อเรามีรถก็จะทำให้เรา ฟาร์มได้นานกว่าเดิมนะครับผม นานกว่าที่เรา ไม่มีรถแล้ววิ่งเข้าวงนะครับผมก็จะเสียเวลามากเลยนะครับผม จังหวะนี้พี่ก็ฟาร์มหาอัพเกาะอะไรไปก่อนนะครับผม พี่ก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เพราะว่าพี่ มีรถนะครับผมแล้วก็ เอาฟอร์ดมาด้วยนะครับผมมีดีเจด้วยนะครับพี่ไม่ค่อยกลัวเรื่องเลือดรถเท่าไหร่นะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ วงที่2ใกล้จะบีบเต็มแล้วนะครับผมจังหวะนี้พี่ก็จะไปหาคิวเลย
ก็ตานี้พี่ก็ต้องยอมรับนะครับผมว่าเจอเกมไม่ตึงนะครับผม คนเหลือแค่ 12 คนเองนะครับผม แต่วันนี้พี่ตั้งใจมาเล่นนอกหมอกให้น้องๆดูนะครับ พี่ก็บอกไว้ก่อนเลยนะครับคิวจะไม่เยอะนะครับผม ถ้าเราเล่นนอกหมอกนะครับ เพราะ patch ใหม่ระบบเขาเน้นให้เราเน้นเก็บ damage เก็บ kill เยอะๆนะครับผม ก็จะทำให้น้องๆบวกเยอะ มันไม่เหมือน patch ก่อนๆที่เราเล่นนอกหมอกเพื่อรอเอาอันดับดีๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้พี่ก็จะขับรถเข้าวงเลยนะครับผม โอเค คนก็เหลือมาเยอะแล้วนะ โอเค
แต่ patch นี้ kill และ damage ก็สำคัญมากนะครับผม โอเค ขับรถอย่างนี้พี่เจอรถสปอร์ตพี่ก็จะแวะเปลี่ยนก่อนนะครับผม ก็รถสปอร์ตสวยกว่า พูดเล่นนะครับผมก็รถสปอร์ตมันบังคับง่ายกว่านะครับผม แวะเก็บ airdrop นิดนึงนะครับผม กลับขึ้นรถจังหวะนี้มีคนเปิดพี่มานะครับผม พี่ก็ตั้ง ice wall ไปครับ เขากด พี่ต้องตั้ง ice wall ไว้ก่อนนะครับเพราะเมื่อกี้พี่เห็นเขากดสกายเลอร์มานะ เล่น VSS ด้วยนะครับผม คนนี้น่าท่าทางจะเล่นเป็นนะครับผมเขา snap ยิงเหมือนกันนะ โอเค ไป ยืนบวกตรงๆกับเขาไม่ได้นะครับ เขาเล่น VS นะ อัดตัวเราแค่ 3-4 เมตรเราก็เจ็บหนักเลยนะครับผม ยิ่งของแต่งเลเวล 3 นี่บอกเลยเล่นโซโล่ ตายแล้วตายเลยนะครับผม ไม่มีคนชุบนะครับ <laughs> โอเค พี่ก็จะลองดันดูครับผม ปาระเบิดเช็คไปก่อนนะครับผม เราพยายามเล่นเหลี่ยมขวานะครับผม โอเค ก็ตอนนี้คนมันก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ น้องๆก็เก็บคิวเก็บ damage ได้เลยนะครับผม โอเค ศัตรูเปิดพี่มาพี่ตั้ง ice wall นะครับผม ดันไปอีกทีเขาก็หลบหลัง ice wall ครับ เรียบร้อยครับผม แต่ จังหวะนี้พี่เล่นสุ่มเสี่ยงมากเลยนะครับ เมื่อกี้ถ้าศัตรู เขายิงคมอีกหน่อยพี่น่าจะร่วงแล้วนะครับผม จังหวะมัน 50-50 นะครับเมื่อกี้ จังหวะมันเสี่ยงเกินไปนะครับที่จะเล่นผมว่า โอเค ตอนนี้คนก็เหลือแค่ 3 คนนะครับ รวมกับพี่นะครับผม คิวพี่ยังได้ 2 คิวอยู่เลยนะครับ ก็ คิวน้อยนะครับผม เพราะว่าเราเล่นนอกหมอกนะครับผม ในเกมไม่ตึงด้วยนะ โอเค ก็ตามนั้นนะครับผม เรียบร้อยครับ ก็แตกไปอีก1ตัว ตอนนี้เหลือ 1-1 แล้วนะครับผม หาเก็บไอวอลก่อนนะครับผม ซื้อไอวอลนะครับผม โอเค ศัตรูขับรถอยู่นะครับผม เขาก็ยังไม่รู้นะครับว่าพี่อยู่ตรงไหนนะ พี่ก็ ลองวิ่งหาตำแหน่งเขาอยู่นะครับผม ดูว่าเขาจะขับมาทางไหนนะครับผม เราอยู่ในบ้านเราก็เลือกมุมเล่นเลยนะครับผม โอเค เขาขับรถมาทางฝั่งนั้นนะ หลังบ้านแอลนะครับผม ขับมา ตรงๆแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ ก็ จบไปแล้วนะครับ ตอนนี้พี่ก็ได้ที่1ครับผม โอเค ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการไต่แรงค์นอกหมอกแบบฉบับของพี่ ถ้าน้องๆชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้พี่ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ